สวัสดีครับ Topsib เบียนคงเคยได้ยินคำว่าบ้านคือวิมานของเรากันใช่ไหมคะ เพราะที่นั่นเป็นสถานที่ให้คุณพักผ่อนและให้ความปลอดภัย แต่หากในโลกของสัตว์รังคือบ้านของพวกมัน ซึ่งนอกจากจะมีดีไซน์ชวนอึ้งแล้ว บางครั้งขนาดก็ใหญ่เบิ่มจนไม่คิดว่าเป็นฝีมือของสัตว์ตัวเล็กๆเลย แต่จะแปลกล้ำไม่ซ้ำใครยังไง ไปดูกันค่ะ นกกระจาบสังคม ถ้าคิดว่ารังนกกระจาบจะเล็กจิ๋วตามตัวแล้วก็อาจจะเปลี่ยนความคิดทันที เมื่อได้เห็นรังนกกระจาบสังคมในแอฟริกาใต้ ที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างกับบ้านคน และลือกันว่ารังขนาดเล็กสุดนี่จุได้กว่า 10 ครอบครัว ส่วนขนาดใหญ่สุดเห็นว่าหนักเป็นตัน อยู่กันได้เป็นร้อยๆครอบครัวเชียวละนี่มารัง หรืออาณาจักรกันแน่เนี่ย ที่ต้องมีขนาดใหญ่เบ้อเริ่มเทิมก็เพื่อให้รังแข็งแรง คงทน รวมถึงป้องกันนักล่าชนิดอื่นๆ โดยตอนเวลาสร้างพวกมันจะใช้กิ่งไม้แข็งๆ แหลมๆ เรียงไว้ด้านนอก ส่วนด้านในนั้นเป็นฟางอ่อนนุ่ม ช่วยเก็บกักความร้อนได้ดี จากนั้นแบ่งพื้นที่ด้านในให้เป็นห้องหับสำหรับแต่ละครอบครัว ส่วนอีกความ Amazing จิงกะเบลสำหรับนกชนิดนี้ก็คือ การไม่ทิ้งถิ่นฐานไปไหน เวลาโตสร้างครอบครัวได้ ก็จะบินกลับมาต่อเติมรังเดิม ที่เคยอยู่จนมีไซส์บิ๊กเบิ้มเข้าไปอีก นี่สินะที่เรียกว่าจิ๋วแต่แจ๋ว อาณาจักรปลวก งานนี้คุณลุงคุณป้าคงจะขอเลขกันไม่ถูกแน่ๆ เผลอๆคงเผ่นกันก่อนสมั้งเมื่อได้เห็นอาณาจักรปลวกในบราซิลที่ใหญ่โตมโหฬารอย่างกับบ้านคน กินพื้นที่กว้างกว่า 230,000 ตารางเมตร หรือเทียบให้เห็นชัดๆก็คือ มันใหญ่กว่าเกาะอังกฤษซะอีก ซึ่งแต่ละรังจะมีความพิเศษตรงที่เป็นเนินทรงกรวย ความกว้างกว่า 10 เมตร และลึกประมาณ 3 เมตร ซึ่งนั่นไม่ใช่รัง แต่มาจากการขุดอุโมงค์ใต้ดิน เพื่อเป็นที่อยู่อาศัย และพื้นที่สำหรับกักตุนอาหาร โดยเทคนิคของพวกมันเป็นการสร้างอุโมงค์เล็กๆกระจายไปทั่วบริเวณ มีการคาดการณ์ว่าปริมาณดินที่มันขุดนั้นมากมายถึงขนาดนำไปสร้างมหาพีระมิดกีซาได้เลย และขอบอกอีกอย่างว่าที่เห็นเห็นกันอยู่นี่เป็นแค่สายพันธุ์เดียว เลยทำให้รังปลวกชนิดนี้เป็นระบบนิเวศที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่แมลงเคยสร้างขึ้นมาเลยล่ะ อาณาจักรมดในบราซิล มองเผินๆอาจจะนึกว่านักโบราณคดีขุดซากเมืองโบราณในบราซิล ที่ไหนได้ นี่มารังมดใต้ดินค่ะคุณผู้ชม แม้ว่าดูจากด้านบนแล้วจะใช้พื้นที่ไปแค่ 40 กว่าตารางเมตร แต่ตอนขุดลงไปข้างล่างทำเอามนุษย์อย่างเราเหงื่อตก เพราะพวกมันขุดดินลึกลงไปถึง 7 เมตร ซึ่งเทียบได้เท่ากับความสูงตึกประมาณ 2 ชั้น อือหือ สร้างกันกี่รุ่นถึงจะได้ล่ะเนี่ย และเพื่อเป็นการศึกษาโครงสร้างภายใน นักวิทยาศาสตร์จึงเทปูนซีเมนต์ลงไป ซึ่งกว่าจะเต็มทุกโพรงต้องใช้ปูนเกือบ10 ตัน จนกระทั่งเห็นเป็นเส้นทางวกวนภายในรัง มีทางเชื่อมระหว่างห้องเล็กๆหลายห้อง ดูๆไปก็คล้ายถนนและซอยตัดผ่านหน้าบ้านคนยังไงอย่างนั้น ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มนุษย์เรานี่แทบจะคาราเต้ เอ้ย คารวะเจ้ามดตัวจิ๋วเลยค่ะ เพราะมันคงต้องทำงานหนักมากจริงๆ ถึงได้สร้างอาณาจักรซับซ้อนขนาดนี้ได้ แม้ว่าท้ายที่สุดพวกมันจะค่อยๆตายและทิ้งรังไปก็ตาม รังนกกาน้ำในพาตาโกเนีย นกทะเลกลุ่มนี้คงไม่เคยกลัวใครแน่ๆ เพราะพวกมันจะรวมก๊วนสร้างรังกันที่กินพื้นที่ไปกว่า 2,000 ตารางเมตร หรือเกินครึ่งพื้นที่ชายฝั่งในอาร์เจนตินาแล้ว แง่ล่ะ ก็พวกมันมีประชากรมากกว่า 5,300 คู่ อาณาจักรจะไม่ใหญ่ได้ยังไงล่ะ ความแปลกของรังนกกาน้ำนั้นไม่ได้สร้างเป็นพุ่ม แต่มีหน้าตาคล้ายกับภูเขาไฟขนาดจิ๋วที่เจาะปล่องตรงกลางเอาไว้ ในนั้นไม่ได้มีลาวาร้อนระอุอยู่หรอกนะ นี่ใช้สำหรับวางไข่ค่ะ ซึ่งคุณแม่จะออกไข่ 3-5 ฟอง แล้วคอยฟูมฟักด้วยความรักไปอีก 5 สัปดาห์ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกนกจะดีใจหรือเปล่าที่ต้องอยู่ในนั้น เนื่องจากรังนี้สร้างขึ้นจากหญ้าและสาหร่ายทะเล จากนั้นก็ขึ้นรูปไปด้วยโคลนและอุนจิของพ่อแม่นกนะสิ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากลิ่นของมันจะมาดามหอมชื่นใจขนาดไหน เขื่อนบีเวอร์ใหญ่สุดในโลก บางทีก็สงสัยนะคะว่าเจ้าบีเวอร์ตัวกระเปียกนักสร้าง ฝีมือจะแจ่มว้าวจนกราวใจขนาดไหน จนกระทั่งได้เห็นเขื่อนธรรมชาติใหญ่ที่สุดในโลกนี้แหละ ถึงได้รู้ว่า skill อยู่ในระดับเทพมากๆ เพราะมันมีความยาวกว่า 800 เมตร โดยสร้างจากไม้ ดิน หิน และโคลนเท่านั้น ซึ่งหากเทียบขนาดดีๆ มีความยาวกว่าเขื่อนฮูเวอร์ถึง 2 เท่า ซึ่งนั่นก็ไม่แปลกหรอก ถ้ามันจะสร้างผลงานได้ปังอลังการ เพราะว่าเขื่อนซ่อนตัวอยู่กลางอุทยานแห่งชาติแคนาดา ที่มีความอุดมสมบูรณ์ รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมาย สถาปนิกบีเวอร์น้อย ก็เลยสร้างรังแสนสุขนี้ได้สบาย อยากต่อเติมให้ใหญ่เบิ่มแค่ไหนก็ทำได้ ชนิดที่ไม่มีใครเข้าไปกวนใจนานกว่า 10 ปี จนกระทั่งนักนิเวศวิทยาเปิด Google Earth เพื่อดูว่าดินน้ำแข็งในแคนาดาละลาย ถึงได้เห็นโปรเจกต์นี้เข้าเต็มๆ ส่วนจะใหญ่แค่ไหนนะหรอ ก็แค่มองจากดาวเทียมแล้วเห็นชัดแจ๋วเท่านั้นเองจ้า รังแมงมุมเขี้ยวยาว จริงอยู่ที่แมงมุมมันตัวเล็กกระจิ๋วไม่เห็นต้องไปกรีดหรือกวนเลยสักนิด แต่ถ้าเป็นรังแมงมุมเขี้ยวยาวขาวโพลนที่ครองอาณาเขตอยู่ในป่าเยรูซาเล็ม คงต้องเผ่นกันป่าราบแน่ๆ เพราะมันดูน่าขนลุกเหมือนกำลังท่องไปในดินแดนลึกลับ ไม่รู้ว่าจะเผลอตัวและจะโดนมันกินด้วยหรือเปล่า ก่อนจะโกยแนบแซบเวอร์หันกลับมาดูความเจ๋งของมันก่อนค่ะ เวลาเจ้าแปดขาเหล่านี้สร้างรัง ใช้วิธีการค่อยๆถักทอใยสีขาวขึ้นทีละน้อย จากยอดไม้หนึ่งข้ามไปยังอีกยอดไม้หนึ่งเรื่อยๆจนครอบคลุมแนวต้นไม้ตลอดฝั่งลำธารเอาจริงๆนี่แทบจะห่อทั้งป่าเลยด้วยซ้ำนอกจากจะเอาไว้เป็นที่พักอาศัยแล้วยังใช้ล่าเหยื่อด้วยโดยมันจะดักจับละอองน้ำที่แมลงชอบเอาไว้พอติดกับเมื่อไรก็เตรียมตัวเป็นอาหารได้เลยจะว่าไปแล้วถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ดูคล้ายหมอกปกคลุมป่าเหมือนกันนะเว้นแต่จะแอบขนลุกก็ตรงที่มีซากแมลงติดอยู่เท่านั้นเอง รังแสนกลของนกติดหน้าแดง นกตัวน้อยตัวนิดนี่อาจเป็นนักต้มตุ๋นตัวยงก็ได้นะคะเพราะขนาดรังซึ่งเป็นที่อยู่ยังออกแบบมาดีชนิดที่ว่าหลอกนักล่าได้เนียนสนิทแม้ว่าภายนอกจะเหมือนรังนกทั่วไปที่สร้างจากเส้นใยแมงมุมขนสัตว์ฝ้ายและแขวนอยู่บนต้นไม้รอเป้ากันสุดๆก็ตามต่อให้เจอแล้วก็ใช่ว่าจะเข้าได้นะพวกมันใช้วิธีการสร้างโพรงขนาดใหญ่ไว้ตรงกลางรังเพื่อหลอกว่าเป็นประตูทางเข้าถ้าเผลอโผล่เข้าไปก็ต้องมีโป๊แตกกันบ้างแน่ๆเนื่องจากไม่เจออะไรเลยส่วนทางเข้าจริงกลับมีขนาดเล็กจิ๋วแค่พอให้ตัวมันลอดผ่านไปได้เท่านั้นและซ่อนเอาไว้เหนือทางเข้าหลอกด้วยแต่ก็โทษสัตว์อื่นที่มองไม่ออกไม่ได้หรอกนะพอพ่อแม่นกผ่านประตูวิเศษปุ๊บก็จะรีบปิดด้วยใยแมงมุมปั๊บเพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีใครโผล่ไปทำร้ายลูกๆได้ รังนกรูฟัสฮอเนโร ฉายานกน้อยนักปั้นเตาบอกเลยว่าไม่ได้มาง่ายๆแต่เป็นเพราะการดีไซน์ที่อยู่อาศัยอย่างรังที่ทั้งแปลกแหวกแนวกว่าชาวบ้านนะสิสร้างขึ้นจากหญ้าและขนสัตว์ผสมดินโคลนว่ากันว่าสามารถรังสรรค์ที่อยู่จนมีน้ำหนักกว่า 4 กิโลกรัมได้ใช้ระยะเวลาตั้งแต่ 2 สัปดาห์ถึง 3 เดือนโดยพวกมันค่อยๆจะใช้จะงอยปากปั้นแต่งทีละชั้นจนกลายเป็นโดมดินขนาดพอดีตัวแต่แค่นี้คงไม่เห็นความครีเอทีฟสักเท่าไหร่เจ้านกจิ๋วเลยเว้นพื้นที่ประมาณ3 ใน 4 ของผนังด้านบนเอาไว้แล้วก็ไปสร้างรังกลมๆต่อขึ้นไปอีก 1-2 อันเหตุผลไม่ใช่เพราะอยากทำลายสถิติหรือให้ดูสวยงามแต่แค่ต้องการสร้างถุงทางเข้าเอาไว้เผื่อว่ามีสัตว์นักล่าอื่นๆบุกเข้ามาก็ยังเจอพื้นที่ตรงนี้ก่อนจะเข้าไปถึงรังจริงด้านบนหรือไม่ก็ด้านในและเผื่อว่ามันขยายรังไปด้านข้างเพื่อถ่วงเวลาในการเอาตัวรอดได้ นกฮัมมิงเบิร์ดหากวันนี้คุณพ่อบ้านโดนใช้ตัดกิ่งไม้หน้าบ้านต้องดูให้แน่ใจก่อนนะคะว่ากิ่งที่ควรจะตัดทิ้งมีรังของนกฮัมมิงเบิร์ดอยู่หรือเปล่าถ้ากลัวมองไม่เห็นก็ต้องพกแว่นขยายติดตัวไปด้วยเพราะรังของมันเล็กติดเดียวราวๆปลายนิ้วคนเราเท่านั้นเนื่องจากลำพังแค่ตัวเต็มวัยก็ยังไม่ถึง10 เซนติเมตรด้วยซ้ำจึงไม่แปลกที่บ้านของมันจะเล็กจิ๋วและเบาหวิวมากโดยทำจากกลีบดอกไม้ ถักทอให้แข็งแรงอยู่ทรงด้วยใยแมงมุมและยางต้นสน พื้นที่ก็กว้าง แค่พอให้แม่นกวางไข่และเพิ่มความอบอุ่นแก่ลูกๆ เห็นเล็กๆแบบนี้แข็งแรงและยืดหยุ่นเอาเรื่อง นอกจากนี้เพื่อป้องกันนักล่าเข้ามาจ๊ะเอ๋ตอนพ่อแม่ไม่อยู่ จึงเพิ่มออปชั่นพิเศษด้วยการเอาราหรือมอสต่างๆ มาแปะรอบรังด้วย ทีนี้จะไปไหนมาไหนก็หมดห่วงแล้ว รังผึ้งจิ๋วออสเตรเลีย แค่เป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในเอาไว้ป้องกันตัวก็ถือว่าแปลกมากแล้ว พอย้อนมามองดีไซน์รังที่ไม่เหมือนใครบนโลกนี้ แทบจะมอบมงให้ไปนอนกอดเลย เพราะครีเอทีฟได้แปลกล้ำไม่ซ้ำชาวบ้านมากๆ เป็นรูปทรงก้นหอยวนตามเข็มนาฬิกา เรียงซ้อนเป็นชั้นๆ และยังสร้างไว้บนพื้นราบเรียบ ไม่ได้มีอยู่ในโพรง หรือเกาะห้อยตามกิ่งไม้อย่างที่เคยเห็น แม้ตัวรังจะใช้วัสดุอย่างขี้ผึ้ง โคลน และยางพืชเหมือนผึ้งชนิดอื่น รวมถึงลักษณะการเรียงต่อให้เกิดช่องเล็กๆ สำหรับวางไข่ฟักตัวอ่อน เหมือนกับเพื่อนร่วมสายพันธุ์ก็เหอะ แต่รูปทรงสุดแปลกและสวยเป๊ะแบบนี้ กลับทำให้นักวิทยาศาสตร์งงกันยกใหญ่ ไม่รู้ไปได้ไอเดียมาจากไหน เดาว่าคงช่วยให้อากาศถ่ายเทได้ดีกว่า หรือไม่ก็เพื่อป้องกันราชินีผึ้งที่แสนสำคัญเพียงหนึ่งเดียว ให้ปลอดภัยอยู่ในแกนตรงกลางก็ได้ละมั้ง รังต่อสีรุ้ง ถ้าเปิดประตูมาเจอรังต่อสีสันแสบสันแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะว้าวหรือตกใจก่อนดี ก็ที่ผ่านๆมาเคยเห็นแต่สีน้ำตาลทึมๆธรรมชาติ เพราะว่าเจ้าต่อต่อยเจ็บพวกนี้จะสร้างขึ้นจากดินโคลนใบไม้ เศษไม้ต่างๆ แต่ที่เห็นกันอยู่นี่ไม่ได้มีใครไปพ่นสีใส่หรอก เกิดจากนักศึกษามหาวิทยาลัยฟลอเรนซ์ต้องการทดสอบอะไรบางอย่าง จึงจัดแจงให้ห้องทดลองมีแต่กระดาษสีเพียงอย่างเดียว โดยเริ่มจากสีเหลืองแล้วจึงเพิ่มสีอื่นๆตามมา ผลที่ได้ก็คือ ตัวต่อนำกระดาษเหล่านั้นไปสร้างรังจนมีสีสัน colorful อย่างที่เห็น ดูๆไปก็สวยดี หากมองอีกแง่ นั่นหมายถึงเรื่องน่าเศร้า เนื่องจากพวกเราได้ลุกล้ำธรรมชาติมากเกินไป เจ้าแมลงพวกนี้ต้องหันมาใช้สิ่งของเจือสีสังเคราะห์ไปทำรัง ก็หวังว่าบ้านของต่อเหล่านี้จะเป็นเพียงแค่การทดลองเท่านั้นนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ